สวัสดีครับ FC นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญแปลก เป็นเหรียญชนิด1 บาทของรัชกาลที่ 10 เป็นเหรียญที่มีความผิดปกติ แปลก เป็นแบบไหนอย่างไร ทางช่องของเราก็จะนำมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับความแปลกให้ FC ได้ติดตามรับชมกัน แต่ก่อนที่จะไปติดตามรับชมนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องก็จะมีกำลังใจทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญแปลกให้ FC ได้ติดตามรับชมตลอดไป ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญชนิด1 บาทของรัชกาลที่ 10 อาจจะมีความแปลกผิดปกติกี่รูปแบบ จะมีความผิดปกติในรูปแบบใดบ้าง ก็ไปติดตามรับชมพร้อมกัน เหรียญแรกนะครับ ก็เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2562 เหรียญนี้ก็แปลกเช่นกัน เหรียญนี้ก็สังเกตความแปลกได้ที่ขอบ จะมีขอบ2ชั้นนะครับ ขอบ2ชั้นที่ว่านะครับ ถ้าอยากจะพบเจอแบบจะก็จะใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ อุปกรณ์กล้องส่องพระนะครับ ขอบซ้อนแบบไหนก็มาชมพร้อมกัน นี่คือขอบปกตินะครับ จะอยู่ที่ด้านอีกด้านหนึ่ง ขอบที่ผิดปกติก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือด้านนี้ ด้านตัวหนังสือคำว่าประเทศไทย จะมีขอบซ้อนนะครับ นี่คือลักษณะความแปลกของเหรียญชนิด1 บาทของรัชกาลที่ 10นะครับ อีกรูปแบบหนึ่ง ขอบฟันเฟือง นะครับขอบฟันเฟืองก็ จะมีลักษณะ ซ้อนเหมือนกัน นะครับลักษณะซ้อนก็คือคล้ายๆกับ เป็นสองขอบ ขอบหนึ่งก็จะมี ขอบฟันเฟืองขอบหนึ่งก็จะเป็นขอบโล้น ลักษณะนี้ นะครับนี่คือเหรียญแปลกของรัชกาลที่10ชนิด1 บาท ปีพ.ศ. 2562 นะครับ ต่อไปนะครับก็มาดูอีกรูปแบบหนึ่ง ในรูปแบบของ พระเศียรเอียง นะครับ รูปแบบของพระเศียรเอียงก็จะให้ดูปีพ.ศ. 2561 นะครับ ดูรูปแบบของพระเศียรเอียงก็จะจับ ด้านหลังตรงขึ้นแบบนี้ แล้วก็หมุนไปด้านหน้า นี่ก็คือเอียงลักษณะเอียงของเหรียญนี้ นะครับก็ถือว่ายังไม่มากนะครับเอียงยังไม่มาก นะครับ แล้วก็มาอีกลักษณะหนึ่ง นะครับก็จะให้ดูอีก ลักษณะนี้ก็เป็น1 บาทปีพ.ศ. 2564 นี่ครับลักษณะแบบนี้ก็เอียงเหมือนกัน นะครับ สองเหรียญแล้วนะครับเหรียญเอียงของรัชกาลที่10ต่อมาก็เหรียญที่3ก็เอียงอีกเหมือนกัน นะครับ เหรียญที่4นะครับ เหรียญที่4นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปีพ.ศ. 2561 นะครับ นี่ก็คือเหรียญพระเศียรเอียง ของ รัชกาล ที่10เกือบขวาง บางเหรียญ นะครับ สี่เหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญที่ผิดปกตินะครับเกี่ยวกับ ความแปลก นะครับดูไปแล้ว5เหรียญนะครับของรัชกาลที่10ต่อมาก็มาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ รูปแบบนี้ ก็จะเป็นรูปแบบของการ ปั๊มไม่ติด นะครับ ด้านหลังก็จะปั๊มไม่ติดในส่วนของคำว่า1 บาท นะครับ ส่วนด้านหน้าก็พอมองเห็น นะครับเหรียญหนึ่งเลยนะครับเหรียญที่สอง ก็เหมือนกันนะครับคำว่า1 บาท นะครับปั๊มไม่ติด นะครับ ด้านหน้านะครับก็เป็นลักษณะแบบนั้น ด้านหลังก็เป็นลักษณะแบบ ปั๊ม ไม่ติดตัวเลขคำว่า1 บาท นะครับก็เป็นเหรียญที่ ผลิตผิดพลาดหรือว่าเหรียญปั๊มไม่ติดนะครับต่อมานะครับก็เป็น ชนิด1 บาทแบบว่าปั๊มไม่ติดด้านหน้า ตัวหนังสือคำว่าภูมิตัวหนังสือคำว่ารัชกาลที่10ก็ไม่ติด ด้านหลังก็เกือบจะไม่ติดเหมือนกัน นะครับเหรียญที่1เป็น4เหรียญแล้วนะครับ4เหรียญแล้ว เหรียญที่5ก็ปั๊มไม่ติดเหมือนกันคำว่ารัชกาลที่10นะครับด้านหลังก็ ยังพอมองเห็น ด้านหน้าไม่เห็นเลยนะครับนี่คือเหรียญแปลก ของรัชกาลที่10ไม่ว่าจะเป็น เหรียญที่ปั๊มไม่ติดหรือว่าเหรียญพระเศียรเอียง นะครับ ในอนาคตต่อไป เหรียญของรัชกาลที่10ไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ.ไหน ก็แล้วแต่ ชนิด1 บาท2 บาท5 บาท10 บาท นะครับถ้ามีความแปลก ก็ จะมีราคาต่อไปในอนาคต เพื่อนๆพบเจอ ก็ใครชอบก็เก็บใครไม่ชอบ ไม่เก็บก็ไม่เป็นไรนะครับทางช่องของเราก็ มี ความมีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ เหรียญแปลกเหรียญ หายากมาให้ข้อมูลได้ติดตามรับชมกันสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ